สวัสดีครับ กลับมาเจอกับโค้ชพี่เออีกแล้ว วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ผมก็ ออกกำลังกายมาได้สัก สิบห้า นาทีแล้ว ก็เลยอยากจะมาทักทายเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆใครที่ตื่นแล้วมาออกกำลังกาย นะครับ ก็ มาทักทายกันหน่อยนะครับ วันนี้เราจะมา ลดเข้าโครงการลดพุงกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ มีเพื่อนๆหลายคนถามมาว่า เอ๊ะทำไมออกกำลังกายตั้งเยอะ แล้วน้ำหนักไม่ลดหรือลดช้ามากนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาเล่าถึงกลไกของการเผาผลาญไขมันในร่างกายเพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจแล้วก็จะได้ลดพุงลดไขมันให้ได้นะครับ อย่าลืมครับวันนี้เรามาคุยกันว่าเราจะลดไขมัน ที่อยู่ในร่างกายได้ยังไงนะครับ การออกกำลังกายคือการเผาผลาญพลังงานที่เราสะสมอยู่ ขั้นตอนแรกนะครับ มันจะเป็นขั้นตอนที่เริ่มเอาพลังงานที่เราสะสมไว้อยู่ที่ตับนะครับ เอาออกมาใช้ก่อน เพราะฉะนั้นใครที่กินไขมันเยอะๆ ตับก็จะมีพลังงานตรงนี้อยู่เยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเราออกกำลังกายไม่ถึงเนี่ย เขาก็จะใช้แค่พลังงานที่สะสมอยู่ที่ตับเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราออกกำลังกายต่อเนื่องไปอีกครับ มันก็จะเริ่ม ใช้พลังงาน ของที่มีอยู่ในรูปของน้ำตาลกับแป้งที่อยู่ในกระแสเลือด ซึ่งพอถึงขั้นนี้เนี่ยเราจะมีความรู้สึกเลยครับว่า เหงื่อเริ่มออกเห็นไหมครับ เราจะเริ่มมีอาการเหงื่อเริ่มออกแล้วมีอาการรู้สึก วูบๆนิดๆ เพราะว่า น้ำตาลมันเริ่มลดลงนะครับ ถ้าเราออกกำลังกายต่อไปอีกนะครับ ฝืนต่อออกไปอีกนิดนึง มันจะถึงขั้นที่เราต้องการครับ ก็คือ เรา พลังงานในกระแสเลือดก็ไม่พอแล้ว เขาก็จะไปดึง ไขมันที่สะสมอยู่ทั้งร่างกายออกมาเผาผลาญเพื่อเอามาใช้นี่แหละครับคือขั้นตอนที่เราจะต้องทำให้ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ออกกำลังกายแล้วเหงื่อไม่ออก อันนั้นยัง ยังไม่เพียงพอครับ ต้องออกให้ได้เหงื่อแตกพักๆเลยนะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ ให้เพื่อนๆเข้าใจแล้วก็ออกกำลังกายได้ ในขั้นตอนของการเผาผลาญไขมันนะครับ หลังจากดึงไขมันออกมาแล้วเนี่ย เปลี่ยนจากไขมันมาเป็นแป้งและน้ำตาลเนี่ย เขาจะได้กรดออกมาด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งกรดตัวนี้ มันจะไปสลาย โปรตีนหรือกล้ามเนื้อเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่เพิ่งออกกำลังกายใหม่ๆจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมฉันรู้สึกเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวเวลาออกกำลังกาย ก็เพราะว่ากรดตัวนั้นมันเริ่มทำงานนะครับ แต่ถ้าเราออกกำลังกายไปจนชินระยะหนึ่งกล้ามเนื้อเราแข็งแรงเนี่ย มีความต้านทานกรดที่ออกมานั้นแล้วเนี่ย ก็จะไม่รู้สึกเมื่อยล้านะครับ ก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ได้ เราจะมาคุยกันต่ออีกนิดนึงครับ ความสำคัญที่บอกเรื่องน้ำนะครับ น้ำ มีความสำคัญอย่างมากในการออกกำลังกาย และมีผลอย่างมากในการเผาผลาญนะครับ เพราะในขั้นตอนของการเผาผลาญนะครับ ใช้คำว่าเผาผลาญพลังงาน มันจะต้องใช้น้ำเข้าไปด้วยนะครับ จะเห็นว่าเหงื่อที่ออกมามันคือการที่เกิดการเผาผลาญแล้วก็ร่างกายขับเหงื่อออกมา ซึ่งมันจะช่วยเรื่องขับของเสียออกจากร่างกายด้วยครับ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้ร่างกายสูญเสียน้ำมากเกินไปจนเกิดอาการ เหนื่อยล้าอ่อนเพลีย นะครับ เราต้องมีการกินน้ำ เพราะฉะนั้นเทคนิคดีๆในการออกกำลังกายนั้น เราก็จะต้องกินน้ำก่อนออกกำลังกายสัก สิบห้า นาทีนะครับ กินน้ำเข้าไปก่อน ค่อยๆกินค่อยๆเติมนะครับ หรือในระหว่างออกกำลังกายแบบนี้ก็เติมไปด้วย และหลังจากออกกำลังกายสัก สิบห้า นาทีก็ควรดื่มน้ำเข้าไปด้วยครับ เพื่อชดเชย การสูญเสียของน้ำของร่างกายไป แล้วจะทำให้ร่างกายเรากลับมาสดชื่นเหมือนเดิมไม่อ่อนเพลียอ่อนล้านะครับ อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆ แต่ไฮไลท์จริงๆของวันนี้ นอกจากจะเข้าใจกลไก นอกจากจะอยู่ในช่วงของการออกกำลังกายให้เพียงพอ นานเพียงพอแล้วเนี่ย สำคัญที่สุดเลยก็คือ ในก่อนการกิน ก่อนการออกกำลังกายนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนก็จะกินอะไรเข้าไปก่อน เพราะว่าจะได้ใช้พลังงาน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไปเติม ความหวานในกระแสเลือด ไปเติมพลังงานที่อยู่ในตับนะครับ ทำให้ถ้าเราจะต้องลด ไอตัวไขมันที่สะสมไปอะครับ มันจะต้องใช้เวลา มากขึ้นไปอีก ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครตั้งใจอยากจะเบิร์นเผาผลาญไขมันที่สะสมเนี่ย อย่าเพิ่งทานอะไรก่อนออกกำลังกายนะครับ ให้ทานน้ำก็พอนะครับ และที่สำคัญต่อจากนั้นก็คือหลังจากออกกำลังกายครับ มันก็ยังมีความต่อเนื่องในการเผาผลาญพลังงานต่อ ที่ยังต้องใช้ต่อเพื่อปรับสมดุลร่างกายให้ให้กลับเข้ามา มันก็ยังต้องมีการเผาผลาญไขมันอยู่นะครับ แต่ถ้าเราไปเผลอทาน น้ำหวาน น้ำตาล หรือแป้งเข้าไปครับ ร่างกายเขาจะบอกว่าในกระแสเลือดมีน้ำตาลแล้ว เขาจะหยุดการเผาผลาญ การดึงไขมันออกมาเผาผลาญทันทีนะครับ ซึ่งอันนี้ครับเพื่อนๆหลายๆคน มีทั้งกินก่อนและกินหลังออกกำลังกาย อยากให้เว้นช่วง สิบห้า นาทีก่อนออกกำลังกาย และ สิบห้า นาทีหลังออกกำลังกายนะครับ อันนี้ครับเป็นเทคนิคเล็กๆง่ายๆที่อธิบายว่าทำไมเราออกกำลังกายตั้งเยอะ แต่ทำไมน้ำหนักลดน้อยจังเลย เพราะอะไรครับ เพราะออกกำลังกายเสร็จก็ไปกินนะครับ ทั้งขนมของหวานอะไรเนี่ยครับ ขอสัก สิบห้า นาทีนะครับ หลังจากที่ออกกำลังกาย และสุดท้ายครับ การเผาผลาญต่อเนื่องหลังจากออกกำลังกายเนี่ย มันทำให้ร่างกายเราร้อนนะครับ บางคนจะรีบไปอาบน้ำ การลดอุณหภูมิร่างกายอย่างรวดเร็วเนี่ยครับ เข้าใจไหมครับ มันจะทำให้การเผาผลาญพลังงานในช่วงสุดท้าย ซึ่งมันเป็นประโยชน์อย่างมากเนี่ย หยุดลงไปได้ เพราะฉะนั้นหลังจากออกกำลังกายเสร็จนะครับ ก็ควรจะเดินหรือนั่งให้เหงื่อแห้งก่อน แล้วค่อยไปอาบน้ำนะครับ ได้แค่ซดน้ำก็พอครับ แค่นี้ก็เพียงพอที่จะทำให้ไขมันที่เราสะสมอยู่ในร่างกายเนี่ย ออกไปได้นะครับ แค่นี้ครับ เทคนิคเล็กๆง่ายๆที่เพื่อนๆอาจจะหลงลืม หรือเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ทำนะครับ ย้ำเหมือนเดิมครับ ดื่มน้ำอย่างเดียวนะครับ ก่อนออกกำลังกาย ดื่มน้ำในระหว่างการออกกำลังกาย และดื่มน้ำหลังจากการออกกำลังกาย สิบห้า สิบห้า และ สิบห้า แค่นี้แหละครับ แล้วก็เราจะได้เผาผลาญ ไขมันที่สะสมในร่างกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ สุดท้ายนะครับ ก็ เราก็ต้องบำรุงตับนะครับ เพราะตับเราสะสมไขมันในร่างกายนะครับ ตัวนี้คือสารกลูตาไทโอนที่ เรารู้กันทุกคนทุกคนโดยเฉพาะทางแพทย์ทั้งหลายที่แนะนำให้ ทานกันครับ สารกลูตาไทโอนจะเป็นตัวช่วยบำรุงตับช่วยให้ตับสามารถกำจัดสารพิษที่สะสมอยู่ แล้วก็ไขมันที่สะสมอยู่ได้ ทานทุกวันวันละซองครับ ง่ายๆ บูมกลูตาช็อตครับ เพื่อนๆใครที่เห็นว่าอันนี้ดีรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แล้วเรากลับมาเจอกันแบบนี้ด้วย ความรู้ดีๆในการออกกำลังกายและลดพุงกันครับ สวัสดีครับ โค้ชพีเอครับ